ไปดูเรื่องของรัฐมนตรีว่าการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมมั่นใจนักวิจัยของไทยนะครับสร้างผลงานทางเชิงคุณภาพและก็ปริมาณภาคภาคใต้เลือกจังหวัดนครศรีธรรมราชขับเคลื่อนเพื่อให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจประชาชนสามารถนำองค์ความรู้ไปสู่การใช้ประโยชน์อย่างจริงจังครับ
ครับ
โดยศาสตราจารย์พิเศษดรอเนกเล่าธรรมทัศน์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเปิดงาน มหกรรมงานวิจัยส่วนภูมิภาคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ สิบสอง จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ มิถุนายน ณ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชภายใต้แนวคิดวิจัยนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืนภายใต้ภาคใต้โมเดลครับ
ครับกิจกรรมในงานก็น่าสนใจนะเช่นวันนี้ทัศการกาดีกับพี่โบ
อืม
อ่ามีเทศกาลเฉลิมพระเกียรติผลงานวิจัยนวัตกรรมนะครับสนับสนุนจากวชนี่แหละการวิจัยหน่วยงานต่างๆในพื้นที่กิจกรรมประชุมเสวนาข้อโดดเด่นของภูมิภาคนะครับแสดงอัตลักษณ์พื้นที่ให้คำปรึกษาด้านวิจัยตลอดจนตลาดนัดสินค้าชุมชนเป็นต้นรัฐมนตรีในเกบอกปันนี้ครับว่าประเทศไทยเนี่ยมีนักวิจัยและผลงานประจักษ์นะอันดับสองของอาเซียนนั้นรองจากสิงคโปร์และก็ผลงานรับนานาชาติจำนวนมากซึ่งทั้งเชิงคุณภาพและปริมาณมั่นใจการขับเคลื่อนงานวิจัยจะสร้างความยั่งยืนด้านเศรษฐกิจผลักดันในนักวิจัยทุกภูมิภาคหยิบยกเอาอัตลักษณ์ของตนเองมาสร้างผลงานนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนโดยไม่ต้องรอส่วนกลางครับ
ครับ พื้นที่ภาคใต้มีจุดโดดเด่นเด่นหลายด้านทางทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ศิลปวัฒนธรรมภาคการผลิตแปรรูปที่เข้มแข็งและศักยภาพเชิญพื้นที่ที่เหมาะสมซึ่งการจัดงานมหกรรมงานวิจัยส่วนภูมิภาคครั้งนี้นับเป็นข่าวดีของชาวใต้ที่จะนำงานวิจัยและนวัตกรรมทุกรวบรวมมาไว้ในแหล่งเดียวกันนะครับและกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมคาดหวังว่างานนี้จะช่วยพัฒนาท้องถิ่นภาคใต้และนำไปสู่การพัฒนาด้านเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนประชาชนนำองค์ความรู้ไปสู่การใช้ประโยชน์อย่างแท้จริงทางนี้ครับขอเชิญชวนทุกภาคส่วนเข้าร่วมงานระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ตลอด สาม วันเต็มที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับไปฟังเสียงของท่านรัฐมนตรีว่าการอุดมศึกษาครับ
อืม
จังหวัดนครศรีธรรมราชนี่ก็ทำให้เกิดความคึกคักขึ้นมาในหมู่นักวิจัยในหมู่นักวิชาการในหมู่คณาจารย์นะครับ การทำวิจัย ต่อไปนี้เนี่ยต้องทำวิจัยเพื่อภาพใหญ่ให้มากขึ้น ไม่ใช่พัฒนาแค่เพียงเพิ่มปริมาณเท่านั้นแต่บางครั้งต้องเปลี่ยนทางคุณภาพนะครับผลงานวิจัยที่ท่านทั้งหลายได้ทำกันมาหลายชั่วคนเนี่ยนะเวลานี้ก็ ประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีเจริญก้าวหน้ามากในอาเซียนเนี่ยนะครับถ้าจะเป็นรองก็เป็นรองสิงคโปร์เท่านั้นนะครับนอกนั้นเราก็ ดีกว่าเหนือกว่านะครับ ว่าให้พยายามหาทางสร้างวิชาความรู้ที่เกี่ยวกับรากเหง้าของศิลปะสุนทรียะอารยะของภาคใต้ซึ่งย้อนหลังไปได้ สองพันห้าร้อย ปีเนี่ยทำให้มันโดดเด่นยิ่งขึ้นนะครับอย่าไปรอแต่เพียงศิลปะที่ส่วนกลางเท่านั้นอย่า